12 ความจริงของคนที่รวยเงียบ เจาะลึกว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ชอบอวด ไม่ชอบโชว์ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่ 1 เขาไม่อวด เพราะเขารู้ว่าการอวดเท่ากับภัย คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนรวยมาก แต่ไม่เคยลงสักรูป ไม่เคยพูดสักคำ ไม่เคยอวดรถหรู ไม่เคยโชว์กระเป๋าแบรนด์เนม ไม่แม้แต่จะอัปเดตความสำเร็จให้โลกได้รู้ ทั้งที่เขามีมากกว่าหลายคนที่ชอบโพสต์อวดด้วยซ้ำ ซึ่งคำตอบก็คือ เพราะเขารู้ว่าการอวด คือภัยที่แต่งตัวมาในคราบของคำชม ในวันที่คุณโชว์นาฬิกาเรือนแรก คุณกำลังบอกหัวขโมยว่าคุณมี ในวันที่คุณโชว์เงินก้อนแรก คุณกำลังบอกคนที่อิจฉาว่าเล่นงานคุณได้นะ ในวันที่คุณโพสต์ความสำเร็จ คุณก็กำลังเปิดประตูให้กับคนที่ไม่หวังดีกับคุณ มาหลอกใช้คุณได้ เศรษฐีเงียบๆเขาไม่พูดหรอกค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะว่าเขาไม่ต้องพูด เขารู้ว่าเสียงที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่เสียงของคำพูด แต่คือเสียงของความนิ่ง ที่ทำให้โลกหยุดฟังโดยที่ไม่ต้องเอะอะอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เขาไม่อวดเพราะเขาเคยเห็นมาแล้วว่าคนที่โชว์เก่งที่สุด มักจะอยู่ได้ไม่นาน คนที่ใช้เงินเพื่อเรียกร้องให้คนอื่นมารัก มักจะโดนทิ้งก่อน และคนที่เปิดทุกอย่างให้โลกดูก็คือ คนที่เหลืออะไรไว้ให้ตัวเองน้อยที่สุด เขารู้นะคะว่าเงินที่เงียบ คือเงินที่ปลอดภัย ความสำเร็จที่ไม่ประกาศคือความสำเร็จที่อยู่ได้นาน และที่สำคัญที่สุด เขาเคยเรียนรู้จากรุ่นพ่อรุ่นแม่ว่า บ้านที่แข็งแรงที่สุด คือบ้านที่ปิดประตูเงียบ แต่ภายในกำลังสะสมทองทีละแท่ง ในขณะที่คนอื่นกำลังรีบปูพรมแดงให้ตัวเองได้เดิน เขากำลังวางอิฐทีละก้อนให้ลูกหลานเดินต่อโดยไม่สะดุด เขารู้นะคะว่าคนที่ชอบโชว์ก็จะต้องทำงานตลอดชีวิตเพื่อโชว์ แต่คนที่เงียบคือคนที่วางเกมให้ตัวเองอยู่เหนือคนที่โชว์ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป จำไว้นะคะว่า คือไม่ได้บอกว่าห้ามอวด แต่จะบอกว่าถ้าวันหนึ่งคุณอยากจะมีโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น อยากรวยโดยที่ไม่ต้องโพสต์ อยากสำเร็จโดยที่ไม่ต้องขอคำชม ให้คุณลองเงียบดูสักครั้งนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่า ในความเงียบมันมีพลังซ่อนอยู่มากกว่าเสียงใดๆ ข้อ 2 เขาเน้นอำนาจมากกว่ารายได้ มีบางคนหาเงินเก่ง แต่ก็ยังต้องเหนื่อยทุกวัน ในขณะที่บางคนดูเหมือนกับว่าไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ทุกบาทที่คุณจ่ายกลับเข้าไปในกระเป๋าของเขา โดยที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือใคร เพราะเขาไม่ได้สนใจแค่รายได้ แต่เขาสนใจอำนาจที่เหนือรายได้ค่ะ เขาไม่ถามว่าขายของได้เท่าไหร่ แต่ถามว่าทำยังไงให้คนทั้งตลาดต้องมาซื้อของจากฉัน เขาไม่รีบเปิดร้านขายของ แต่รีบสร้างระบบให้ร้านอื่นๆต้องพึ่งเขา เขาไม่ได้หาเงิน แต่เขาสร้างสนามที่คนอื่นต้องเอาเงินมาให้ คนที่โชว์ว่ามียอดขายดีแค่ไหน มักจะยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วคนที่ควบคุมการซื้อซ้ำได้ คือคนที่รวยแบบนิ่งๆ และก็ไม่มีวันต้องเหนื่อยอีกเลย เขาเลือกที่จะเงียบ เพราะเขารู้นะคะว่าคนที่เสียงดังในตลาด คือคนที่ต้องยื้อแย่งลูกค้า แต่คนที่สร้างระบบอยู่เบื้องหลัง แค่ยืนเฉยๆเงินก็วิ่งเข้ามาโดยที่ไม่ต้องเรียก เขาไม่สนใจยอดขายรายวัน เขาสนใจวงจรที่ทำให้เงินเข้าทุกวันแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในวงจรนั้น คุณเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเศรษฐีระดับสูงเขาพูดกัน พวกเขาไม่ได้พูดเรื่องของตัวเลขรายได้เลย เขาคุยกันเรื่องการวางตำแหน่ง ใครควบคุม supply ใครครองช่องทางไหน ใครคุมดีลสำคัญ และใครไม่ต้องโชว์ก็มีอำนาจอยู่ในเงา คนบางคนอาจจะดูธรรมดา แต่คนทั้งเมืองจะต้องซื้อของผ่านมือเขา ทั้งที่เขาไม่เคยเปิดร้าน ไม่เคยถ่ายรูปสินค้า ไม่เคยโพสต์แม้แต่โพสต์เดียว เพราะเขาไม่ได้อยากจะเป็นคนขาย เขาอยากจะเป็นคนที่คนขายจะต้องมาซื้อของด้วยค่ะ และนั่นแหละค่ะคืออำนาจที่ลึกกว่าเงิน คือพลังของการรวยเงียบที่ไม่ต้องแสดงอะไรให้โลกได้รู้ แต่ก็สามารถควบคุมได้ทั้งเกมโดยที่ไม่มีใครกล้าหือแม้แต่คำเดียว ข้อ 3 เขาไม่ใช้เวลาแลกเงิน แต่ใช้เงินแลกอิสระ คุณกำลังเอาเวลาชีวิตไปแลกกับรายได้ประจำอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าเกิดว่าใช่ คุณก็ไม่ได้ผิดหรอกค่ะ แต่มันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องถามตัวเองแล้วนะคะว่า อีกกี่ปีที่คุณจะต้องตื่นมาเพื่อทำสิ่งที่ไม่ได้อยากทำ คนที่เขารวยเงียบๆ เขาไม่ได้ทำงานหนักกว่า เขาแค่รู้ว่าแรงของตัวเองมีขีดจำกัด แต่เวลาไม่มีวันที่จะได้เพิ่มมา เขาก็เลยเลือกใช้เงินซื้อเวลา จ้างคนที่เก่งกว่ามาทำงานแทน สร้างระบบมาคิดแทน ลงทุนกับทีมงานที่ทำเงินได้ต่อ แม้ว่าเขาจะไม่ต้องแตะมันอีกเลย คุณรู้ไหมคะว่าคนฉลาดเขาไม่ถามว่าจะหาเงินได้แค่ไหน แต่เขาจะถามว่าจะทำยังไง ให้ไม่ต้องใช้แรงหาเงินอีกเลย เพราะเงินที่ต้องแลกกับเวลาทุกวัน มันไม่เคยซื้ออิสระได้เลยค่ะ มันซื้อแค่สิทธิ์ในการมีเงินใช้เท่านั้น แต่คนที่ควบคุมเวลาได้นะคะ เขาจะเลือกได้ว่าจะทำหรือว่าจะหยุด จะเดินทางหรือว่าจะพัก จะใช้ชีวิตยังไงก็ได้ โดยที่ไม่ต้องรอเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ คนที่เขารวยเงียบค่ะ เขาไม่ได้อวดนาฬิกาแพงๆ เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไม่ใช่นาฬิกา แต่มันคือเวลาที่ไม่ต้องรีบต่างหาก เขาไม่ต้องบอกใครว่าเขามีเท่าไหร่ เพราะแค่ดูวิธีที่เขาใช้เวลาคุณก็รู้เลยค่ะว่า นี่คือคนที่ไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อเงิน แต่เขาวางระบบให้เงินใช้ชีวิตแทนเขา จำไว้นะคะว่าในวันที่โลกทั้งใบกำลังเร่งรีบ ใครก็ตามที่สามารถหยุดได้โดยที่ไม่ล้ม คือคนที่ชนะแล้วเงียบโดยที่ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้เลยสักคน ข้อ 4 เขามี 3 โลกที่แยกออกจากกันได้อย่างชัดเจน ก็คือโลกที่โชว์ โลกที่ใช้ชีวิต และก็โลกที่ใช้รวย คนที่รวยเงียบๆค่ะ เขาไม่ใช่คนขี้เหนียว ไม่ใช่คนที่ไม่มี แต่เขาคือคนที่ระแวงพอและก็ฉลาดพอที่จะไม่เอาทุกอย่างในชีวิตไปรวมไว้ในจุดเดียว ก็คือเขาจะแยกชีวิตออกเป็น3โลกนะคะ ในโลกแรกก็คือโลกที่โชว์ค่ะ เขาแต่งตัวธรรมดา ใช้ของธรรมดา พูดน้อยกว่าที่รู้ เพราะเขารู้นะคะว่าความธรรมดาคือการพรางตัวที่ดีที่สุด ในโลกที่ใครๆก็อยากโชว์ เขาเลือกที่จะหายตัวไปจากสายตาของคนอื่น ส่วนโลกที่2คือโลกที่ใช้ชีวิตค่ะ เพื่อนสนิทอาจจะรู้ว่าเขาไม่ธรรมดา แต่ก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขารวยแค่ไหน เพราะเขาไม่ได้ใช้เงินซื้อความสัมพันธ์ และก็ไม่ได้ใช้ความสำเร็จมาเป็นข้ออ้างให้คนยอมรับ เขาใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ กินข้าวร้านเดิม นั่งที่เดิม ไม่เคยต้องประกาศอะไรให้ใครรู้ เพราะเขารู้นะคะว่ายิ่งเปิดมากเท่าไหร่ วันล้มก็จะยิ่งเจ็บมากเท่านั้น และโลกสุดท้ายก็คือ โลกที่ใช้รวย เป็นโลกที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ โลกที่เต็มไปด้วยเอกสาร โครงสร้างบริษัท แผนการลงทุนสัญญาในการซื้อขาย ที่ไม่มีแม้แต่คนในครอบครัวบางคนจะเข้าใจได้ นี่แหละค่ะ คือโลกที่เขาวางหมากเกมชีวิต แบบที่ไม่ต้องให้ใครเห็น แต่ทำให้เงินทำงานแทนเขาได้ไปตลอดชีวิต คนที่อวดทุกอย่างในโลกเดียว แล้วพอวันหนึ่งล้ม เขาก็จะล้มทั้งตัว ล้มทั้งภาพลักษณ์ ล้มทั้งชีวิต และก็ล้มทั้งความสัมพันธ์ที่เคยมี เพราะว่าเขาเอาทุกอย่างมาไว้ในที่เดียวกัน จนไม่มีที่ไหนเหลือให้ยืนได้อีกเลย แต่คนที่แยกโลกเป็นค่ะ เขาอาจจะล้มในโลกที่โชว์ แต่ยังมีโลกที่ใช้ชีวิต และก็โลกที่ใช้รวยรอรับอยู่เงียบๆ คนรวยเงียบค่ะ เขาไม่เคยกลัวว่าจะล้ม เพราะเขารู้นะคะว่าแค่แยกให้ถูก ชีวิตจะไม่พัง แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปก็ตาม ข้อ 5 เขาเข้าใจระบบภาษีดีกว่าคนทั่วไป100เท่า คุณอาจจะกำลังทำงานหนักเพื่อหาเงินให้มากขึ้น แต่เขากำลังคิดหนักเลยค่ะ เพื่อที่จะรักษาเงินไว้ให้ได้มากที่สุด ในโลกของเศรษฐีที่รวยเงียบนะคะ รายได้ไม่ใช่คำตอบเดียวของความมั่งคั่ง แต่ระบบที่เก็บเงินไว้ได้ต่างหาก คือคำตอบที่แท้จริง เขาไม่ได้ภูมิใจเวลาบอกว่าได้เงินมาเท่าไหร่ แต่เขาจะภูมิใจมากเวลาที่เห็นว่าเขาจ่ายภาษีน้อยลงเท่าไหร่อย่างถูกต้องทุกปี ไม่ใช่เพราะว่าเขาโกงนะคะ แต่เพราะเขารู้ว่าความรู้เท่ากับเกราะป้องกันการเงินได้ดีที่สุด เขาเรียนรู้ช่องว่างในกฎหมาย เขาเข้าใจวิธีการตั้งบริษัท แบ่งทรัพย์สิน จัดโครงสร้างรายจ่าย เพื่อที่จะให้เงินที่หาได้ ไม่ไหลออกไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เขาใช้ชื่อบริษัทถือทรัพย์ เขาเปลี่ยนรายจ่ายให้กลายเป็นต้นทุน เขาแยกบัญชีให้การเงินทุกบาทตอบโจทย์อนาคตของเขา ในขณะที่หลายคนโพสต์ภาพหรูอวดว่ายอดขายพุ่ง แต่ลืมไปว่าเงินที่หามาได้ ก็หายไปกับภาษีแบบที่ไม่รู้ตัวเช่นกัน เพราะเขาไม่ได้อวดว่าเขารวย แต่เขารู้ว่าความเงียบของเขาช่วยเก็บเงินได้มากกว่าคำพูดของคนทั้งตลาด เขาไม่พูดถึงเรื่องการโชว์รายได้ แต่เขาพูดกับนักบัญชี พูดกับที่ปรึกษา พูดกับคนที่เข้าใจกฎหมาย เพื่อที่จะทำให้เงินอยู่กับเขาได้นานที่สุด โดยที่ไม่ผิดกฎหมายแม้แต่นิดเดียว นี่แหละค่ะ สิ่งที่คนรวยเงียบเลือกที่จะทำ ไม่ใช่ตะโกนให้โลกฟังว่าเขาหาเงินเก่งนะ แต่เขาจะวางระบบให้เงินอยู่กับเขาโดยที่ไม่มีใครแย่งมันไปได้ เพราะว่าคนที่รวยจริง ไม่ใช่คนที่หาเงินได้เยอะที่สุด แต่คือคนที่รักษาเงินไว้ได้มากที่สุดต่างหาก ข้อ 6 เขาไม่ซื้อแบรนด์ แต่เขาซื้อบริษัท คุณอาจจะกำลังภูมิใจกับของที่มีอยู่ในมือ แต่เขากำลังนั่งเงียบๆเพื่อรับเงินจากของที่คุณซื้อโดยที่ไม่รู้ว่ามันส่งตรงเข้ากระเป๋าเขาค่ะ คุณซื้อกระเป๋าหรู แต่เขาซื้อหุ้นในบริษัทนั้น คุณกินกาแฟทุกเช้า แต่เขาซื้อแฟรนไชส์ร้านที่คุณต่อคิว คุณสมัครแพ็กเกจรายเดือน แต่เขาคือคนที่รับรายได้จากรายเดือนจากคุณ เพราะเขารู้นะคะว่าสิ่งที่คุณใช้แล้วหมดไป มันคือค่าใช้จ่าย แต่สิ่งที่คุณใช้แล้วรับเงินจากมันทุกครั้งมันคือทรัพย์สินค่ะ เขาไม่ได้มองแค่ของที่สวยงาม แต่เขาจะมองว่าใครที่จะสามารถทำกำไรจากของที่สวยงามเหล่านั้นได้ เขาไม่พูดว่าอยากได้แบรนด์นี้ แต่จะถามว่าจะทำยังไงให้คนทั้งประเทศอยากได้แบรนด์นี้ แล้วก็จ่ายเงินให้เขาทุกเดือน เขาเงียบ แต่เก็บทุกโอกาสไว้ในมือ ในขณะที่คนอื่นเปิดกระเป๋าให้ดู แต่เขาเปิดพอร์ตการลงทุน ในขณะที่คนอื่นโชว์ใบเสร็จ แต่เขาโชว์ตัวเลขเงินปันผลที่ไม่มีใครได้เห็น เพราะเขารู้นะคะว่าสิ่งที่เอาไว้อวดจะหมดค่าในไม่กี่ปี แต่สิ่งที่เอาไว้ถือหุ้นก็จะสามารถสร้างเงินไปได้ทั้งชีวิต เขาอาจจะแต่งตัวธรรมดา ใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าๆ แต่คุณไม่มีทางรู้เลยค่ะว่า เขาอาจจะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์มือถือที่คุณกำลังผ่อนอยู่ก็ได้ เขาไม่สนใจว่าใครจะมองว่าเขามีหรือว่าไม่มี เพราะเขารู้ว่าภาพที่โชว์ไม่ได้เปลี่ยนชีวิต แต่สิทธิ์ในการถือหุ้นต่างหากที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไป ให้เขาไม่เหนื่อยอีกต่อไป จำไว้นะคะว่าคนที่รวยอย่างเงียบๆ เขาจะมองทุกค่าใช้จ่ายของคนอื่น เป็นโอกาสของตัวเอง และเขาก็ไม่ต้องพูดอะไรค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่คุณจ่าย คุณกำลังพูดแทนเขาโดยไม่รู้ตัว ข้อ 7 เขาสร้างเส้นสายเงียบๆที่สามารถไว้ใจได้ เขาไม่โพสต์นะคะว่าไปคุยกับใคร ไม่อัพสตอรี่ว่าไปดื่มกาแฟกับคนรวย ไม่แท็กใครเวลาที่นั่งโต๊ะเจรจา เพราะเขารู้ว่าความสัมพันธ์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก มันเกิดในเวลาที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครพูด และก็ไม่มีใครรู้ค่ะ คนที่รวยเงียบๆเขาจะไม่วิ่งเข้าทุกวงสังคม แต่เขาจะเลือกสังคมที่ไม่มีใครเห็น แต่เปลี่ยนชีวิตได้จริง เขาไม่สนใจนะคะว่าใครดังน้อย ใครดังมาก เขาสนใจแค่ว่าใครมีสมอง ใครมีไฟ ใครมีเกม เขารู้ว่าเงินไม่ได้มาจากฝีมือเพียงอย่างเดียว แต่มาจากโอกาสที่หลุดมาผ่านคำพูดหนึ่งประโยค ระหว่างคนที่ไว้ใจกันได้จริงๆ ในวงที่ปิดสนิท เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบ แต่ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เข้าใจโลกมากกว่าที่พูดถึงมัน คุณอาจจะไม่เคยเห็นเขาในงานอีเวนต์ แต่ในวงเจรจา เขานั่งอยู่หัวโต๊ะค่ะ คุณอาจจะไม่ได้เห็นเขาในคอนเทนต์ แต่ในวงการลงทุน เขาเป็นคนเลือกว่าใครจะเข้าเกมได้ เขาไม่ได้สร้างชื่อ แต่เขาสร้างสายสัมพันธ์ที่ไม่ต้องเปิดเผย ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องประกาศ เพราะว่าแค่มีเบอร์ของคนบางคน เขาก็เปิดโอกาสที่คนทั้งประเทศยังเข้าไม่ถึงได้แล้วค่ะ เพราะว่าสุดท้ายนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้จักทุกคนในโลกนี้ แค่รู้จักคนที่รู้ทางลัดคนเดียวก็พอ และนี่แหละค่ะคือความลับของเศรษฐีแบบเงียบๆ เขาไม่ได้ดังในโลกออนไลน์ แต่เขาดังในวงที่ปิด และก็ทรงพลังพอที่จะพลิกอนาคตด้วยการโทรแค่ครั้งเดียวได้ ข้อ 8 เขาไม่ทำงานหาเงิน แต่เขาสร้างเครื่องผลิตเงินค่ะ คุณกำลังใช้แรงทุกวันเพื่อที่จะแลกกับเงินไปวันๆใช่ไหมคะทำงาน 10 ชั่วโมง ได้เงินพอใช้แค่ 5 วัน พอหมดแรงเงินก็หยุด พอหยุดทำเงินก็หาย แต่เขาไม่ได้อยู่ในวงจรนั้นเลยค่ะ เพราะเขาไม่ได้ทำงานเพื่อหาเงิน แต่เขาสร้างเครื่องผลิตเงินให้เงินมาหาเขาทุกวัน เขาใช้เวลาช่วงที่คนอื่นกำลังโพสต์อวดรายได้ เขามานั่งวางระบบที่แม้ว่าจะนอนหลับ ก็ยังมีคนจ่ายเงินเข้ามาให้ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาที่ปล่อยเช่า ลิขสิทธิ์ที่คนใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีก หุ้นที่ปันผลโดยที่ไม่ต้องขายของ หรือว่าจะเป็นระบบออนไลน์ที่ลูกค้าซื้อเองโดยที่ไม่ต้องตอบแชท เขาอาจจะเหนื่อยในตอนแรกนะคะ แต่นั่นคือความเหนื่อยที่มีวันจบ เพราะหลังจากระบบเริ่มทำงาน เงินก็จะไม่หยุดเดินแม้ว่าเขาจะหยุดพักร้อนไปทั้งปีแล้วก็ตาม เขารู้ดีนะคะว่าคนที่ต้องทำงานหนักทุกวันเพื่อให้ได้เงิน ก็ไม่มีวันหลุดพ้นจากความจนได้ แต่คนที่ใช้เวลาเพื่อสร้างระบบ ก็จะไม่มีวันกลับไปจนได้อีกเลยค่ะ เขาเงียบ เขาไม่โพสต์ถึงความสำเร็จ เพราะเขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เครื่องผลิตเงินของเขาทำหน้าที่แทนคำพูดทุกอย่างได้หมดแล้วค่ะ ในขณะที่หลายคนเหนื่อยเพื่อโชว์ แต่เขาเลือกที่จะเหนื่อยเพื่อหลุดพ้น เหนื่อยเพื่อที่จะไม่ต้องทำงานแบบนั้นไปอีกทั้งชีวิต เหนื่อยเพื่อที่จะสร้างอิสรภาพให้ตัวเองและก็คนที่เขารัก และนั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่เศรษฐีหลายคนรวยแบบเงียบๆ และสิ่งที่พวกเขาสร้างไว้ มันพูดได้เองโดยที่ไม่ต้องโพสต์เลยแม้แต่ครั้งเดียว ข้อ 9 เขาเรียนรู้วิธีคิดของคนที่มีอำนาจ ในโลกที่ทุกคนกำลังถามว่าจะหาเงินได้ยังไงดี แต่เขากลับถามว่าจะทำยังไงให้คนอื่นหาเงิน แล้วเงินนั้นก็ไหลมาหาเขา เขาไม่ได้สนใจแค่วิธีหาเงิน แต่เขาศึกษาวิธีคิดของคนที่สั่งเงินให้เคลื่อนไหว เขารู้นะคะว่าคนที่รวยที่สุดในโลก ไม่ได้ขายของเก่งที่สุด แต่คิดเกมได้เก่งที่สุด จนทุกคนจะต้องยอมจ่ายให้โดยไม่รู้ตัว เขาเงียบเพราะว่าเขาไม่ได้มองแค่ตรงหน้า แต่เขาคิดลึกไปถึงโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง เขารู้นะคะว่าการมีเงินล้านในบัญชี ไม่ได้ทำให้เขามีอำนาจ แต่การรู้ว่าคนที่ถือเงินล้านคิดยังไง ก็จะทำให้เขาคุมคนที่มีเงินได้โดยที่ไม่ต้องมีมากกว่าเลย เขาใช้เวลาในการศึกษาเกม ศึกษาว่าใครเป็นผู้ควบคุมเบื้องหลัง ใครเป็นคนที่จัดโต๊ะเจรจา ใครเป็นคนที่กำหนดราคาโดยที่ไม่ต้องพูด เขาไม่อวด เพราะเขาไม่ต้องค่ะ เขาไม่โชว์ เพราะว่าเขาควบคุมเกมโดยที่เข้าใจไม่ใช่ความดัง และนั่นแหละค่ะ คือความต่างของคนที่พยายามให้โลกรู้ว่าตัวเองมี กับคนที่กำหนดว่าโลกจะมีอะไร โดยที่ไม่ต้องพูดเลยแม้แต่คำเดียว คุณอาจจะกำลังเหนื่อยเพราะว่าลงมือทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่เขานั่งเงียบๆอยู่ในเงา แล้วก็ขยับหมากทีละตัว ให้เงินเข้าหาโดยที่ไม่ต้องออกแรง เพราะเขาไม่เคยเรียนแค่วิธีการทำงาน เขาเรียนว่าใครคือคนที่สั่งให้คนทำงาน และเมื่อเขารู้ เขาก็จะเลือกที่จะอยู่ตรงนั้นตั้งแต่นาทีแรก ข้อ 10 เขาสร้างภาพลักษณ์ต่ำเพื่อที่จะอยู่สูงโดยที่ไม่มีใครรู้ค่ะ เขาใส่เสื้อยืดธรรมดา ใช้รองเท้าคู่เดิมมา 5 ปี ขับรถมือสองที่ไม่มีใครมอง เดินผ่านฝูงชนโดยที่ไม่มีใครจำได้ แต่คุณไม่มีวันรู้เลยค่ะว่า เขาถือทรัพย์สินหลักร้อยล้าน และก็เป็นเจ้าของบริษัทที่คุณจ่ายเงินให้ทุกเดือนโดยไม่รู้ตัว เขาไม่ได้อยากให้ใครกลัว ไม่ได้อยากให้ใครอิจฉา ไม่ได้อยากให้ใครรู้ด้วยซ้ำว่าเขามีมากแค่ไหน เพราะเขารู้นะคะว่า โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่โดดเด่นที่สุด แต่มันจะเปิดทางให้กับคนที่ไม่ถูกจับตาต่างหากค่ะ เขาไม่ต้องใช้แบรนด์เนมเพื่อยืนยันตัวตน เพราะตัวตนของเขาคือคนที่วางระบบให้แบรนด์นั้นดังขึ้นมา เขาไม่ต้องโชว์นาฬิกาหรู เพราะเวลาของเขามีค่ามากกว่าทองคำ เขารู้นะคะว่ายิ่งคนคาดเดาคุณไม่ได้ ยิ่งไม่มีใครเตรียมตั้งกำแพงใส่คุณ และในโลกของเกมธุรกิจ คนที่ไม่มีใครระวังคือคนที่เดินได้ลึก เดินได้เร็ว และก็แซงคนอื่นได้ก่อน เขาเลือกความเงียบ เพราะว่าความเงียบนั้นจะทำให้เขารอด เขาเลือกความเรียบง่าย และความเรียบง่ายนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้เขาคล่องตัว เขาเลือกที่จะไม่ให้ใครรู้ เพราะว่าเขาไม่อยากให้ใครขวางทางที่เขากำลังจะเดิน เขารู้นะคะว่าคนที่โลกทั้งใบจับตามอง มักจะเดินได้ไม่เกินครึ่งทาง แต่คนที่ไม่มีใครรู้จัก มักจะเป็นเจ้าของเส้นทางนั้นทั้งหมดที่อยู่ในเงา จำไว้นะคะว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่คนอื่นพูดถึง แต่เขาคือคนที่ทุกคำพูดกำลังสร้างกำไรให้เขาอย่างเงียบๆ ข้อ 11 เขาไม่หยุดเรียนแม้ว่าจะรวยแล้วก็ตาม คนทั่วไปหยุดเรียนเมื่อได้งาน บางคนหยุดพัฒนาทันทีที่เริ่มได้เงิน และหลายคนหยุดคิดทันทีที่เริ่มมีคนชื่นชม แต่เขาไม่เคยหยุดค่ะ แม้ว่าจะมีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรู มีหุ้นเต็มพอร์ต แม้ว่าจะมีเงินมากพอที่จะเลิกทำงานได้ทั้งชีวิต แต่เขากลับเปิดหนังสือในวันที่คนอื่นเปิดขวดไวน์ เพราะเขารู้นะคะว่าความเงียบของเขา ไม่ใช่ความนิ่ง แต่มันคือการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นทุกวันโดยที่ไม่มีใครรู้ต่างหาก เขาอัปเดตทุกอย่างทั้งเรื่องการเงินกลยุทธ์เทคโนโลยีความคิดแบบใหม่ เขาไม่ยึดติดว่าเคยทำแบบไหนแล้วสำเร็จ เพราะเขารู้ว่าโลกนี้ไม่ได้สนใจว่าเมื่อวานคุณเก่งแค่ไหน แต่เขารู้นะคะว่าใครก็ตามที่หยุดเรียนรู้ ก็จะไม่ว่าจะรวยแค่ไหน วันหนึ่งก็จะถูกกลืนหายไปอย่างเงียบๆ เขาเคยเห็นคนที่เคยรุ่ง แต่ไม่อัปเดตความรู้ และวันนี้ก็หมดตัว เขาเคยเห็นคนที่เคยดัง แต่หยุดคิด และวันนี้ก็ไม่มีใครพูดถึง และเขาก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นค่ะ เขาก็เลยเลือกที่จะเดินแบบเงียบๆ บนเส้นทางของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อความรู้ ไม่จำเป็นต้องมีใครเห็น ไม่จำเป็นต้องโพสต์ว่ากำลังเรียน แต่ผลลัพธ์ที่เขาเก็บได้ มันกำลังต่อยอดความรวยของเขาไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีวันหยุด ในขณะที่บางคนกำลังอวดความสำเร็จในอดีต แต่เขากำลังวางหมากสำหรับโอกาสใหม่ที่ยังไม่มีใครเห็นค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่อยู่รอดได้ ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่เรียนรู้ได้เร็วกว่า ปรับตัวได้ลึกกว่า และก็เดินต่อได้เงียบกว่านั่นแหละค่ะ ข้อ 12 เขารู้ว่าความรวยที่แท้จริง คือการเลือกได้ คนจำนวนมากนะคะ ตื่นมาเพราะว่านาฬิกาปลุก แต่เขาตื่นมาเพราะว่าแสงแดดอ่อนๆ ที่ลอดผ่านม่านจากในห้อง คนจำนวนมากต้องลุกเพราะว่ามีงานรออยู่ แต่เขาลุกเพราะว่าเขาเลือกที่จะทำ ไม่ใช่จำเป็นต้องทำ เขาไม่ได้รวยเพราะว่าเงินเยอะที่สุด แต่เขารวยเพราะว่าเขาเลือกได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเงินจะหมดหรือไม่ วันนี้จะประชุมหรือว่าไม่ประชุมก็ได้ จะเดินทางหรือว่าจะอยู่บ้านทั้งเดือนก็ได้ จะช่วยใคร จะเปลี่ยนใคร จะปฏิเสธใครก็ได้ทั้งหมด เพราะเงินมันยังไหลเข้าหาเขาทุกวัน แม้ว่าเขาจะไม่ทำอะไรเลยก็ตาม เขารู้ดีนะคะว่าความรวยที่แท้จริง ไม่ได้วัดที่ยอดขาย ไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชี แต่วัดกันที่คุณมีสิทธิ์เลือกชีวิตของตัวเองได้มากแค่ไหน ในขณะที่คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตไปกับการพิสูจน์ แต่เขาเลือกใช้ชีวิตแบบเงียบๆ บนเส้นทางที่ไม่ต้องแข่งกับใคร เขาไม่อวด เขาไม่ต้องโพสต์ เขาไม่ต้องทำให้ใครเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จ เพราะว่าทุกเช้าที่เขาตื่นขึ้นมา แค่ไม่ต้องรีบเร่ง ไม่ต้องฝืน และก็ไม่ต้องไล่ตามอะไร เขาก็รู้แล้วค่ะว่าเขาชนะเกมนี้ตั้งแต่ยังไม่ลุกออกจากเตียง และนี่แหละค่ะคือความรวยที่ไม่มีเสียง แต่มีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิตได้ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนตัวตนเพื่อให้ใครเห็นเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ แล้วถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมบางคนรวยได้ โดยที่ไม่ต้องโพสต์อะไรเลย ก็ให้ย้อนกลับมามองที่คำเดียวก็คือ ระบบค่ะ ถ้าคุณยังใช้แรงเท่ากับคุณยังเป็นลูกจ้างของเวลา แต่ถ้าคุณสร้างระบบเท่ากับคุณกำลังเป็นเจ้าของเวลา และก็ปล่อยให้มันผลิตเงินแทนคุณ สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ